ต่อมาในข้อที่ ยี่สิบสี่ ครับ ยังอยู่ในเรื่องของตัวที่เป็นอนุกรมนะครับ แล้วข้อนี้ก็ได้ใช้ตัวของอนุกรมอนันต์ด้วย เขาบอกว่าพจน์ของพวก เอ หนึ่ง เอ สอง ถึง เอ เอ็น เนี่ยเป็นลำดับเลขาคณิต แล้วผลบวกของห้าพจน์แรกจะมีค่ากลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า เอ หนึ่ง เอ สอง ไปเรื่อยจนถึง เอ ห้า เนี่ย รวมกันได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่ง ห้าพจน์แรกบวกกันได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เราสามารถใช้สูตรจาก เอ หนึ่ง วงเล็บ หนึ่ง ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r ได้เลย จะเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วแค่เปลี่ยนตัว n เป็นเลขห้า เพราะมีห้าตัวบวกกัน จะได้กลายเป็น เอ หนึ่ง วงเล็บ หนึ่ง ลบ r กำลังห้า ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่าเขียนได้แค่นี้เอง ทำอะไรไม่ได้ ข้อมูลตัวถัดมา เขาก็เลยบอกว่ามีตัวของอนุกรมอนันต์ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง infinity ของ เอ เอ็น จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม ซึ่งสูตรในการหาของตัวอนุกรมอนันต์ก็คือ เอ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม เราสังเกตว่าเราสามารถใช้มันมาแทนตรงนี้ได้ครับ ตัวเดียวกันเป๊ะ เอ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ลบ r เหมือนกัน แสดงว่าใช้ทดแทนกันได้ แทนค่าได้เลยนะครับ แทนค่า เพราะงั้นเมื่อเราแทนค่าเข้าไปปุ๊บ เราก็จะได้กลายเป็นว่า สองร้อยสี่สิบสาม วงเล็บ หนึ่ง ลบ r กำลังห้า เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วเราก็เอาเจ้า สองร้อยสี่สิบสาม ไปย้ายไปหาร จะได้กลายเป็นว่า หนึ่ง ลบ r กำลังห้า เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนด้วย สองร้อยสี่สิบสาม แล้วก็สลับเลขนิดหน่อยครับ เอาตัวลบ r กำลังห้า ไปฝั่งขวา เอาตัวเลขมาฝั่งซ้าย ได้กลายเป็น สองร้อยสี่สิบสาม ส่วนด้วย สองร้อยสี่สิบสาม มันก็คือ หนึ่ง นั่นแหละ แต่จงใจให้ตัวส่วนเป็นตัวเดียวกันครับ จะได้ลบเลขกันได้ เท่ากับ r กำลังห้า ซึ่ง สองร้อยสี่สิบสาม กับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า หักล้างกันแล้วจะได้กลายเป็นลบ สามสิบสอง ส่วนด้วย สองร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ r กำลังห้า ต่อจากบรรทัดนี้ก็ต้องอาศัยความถนัดของด้านยกกำลังกันบ้างครับ ก็คือเลขที่สามารถคูณกัน ห้า ครั้งกันได้ สามสิบสอง ก็คือเลขสองครับ ส่วนเลขที่คูณกัน ห้า ครั้งได้ สองร้อยสี่สิบสาม ก็คือเลขสามนะครับ จะได้กลายเป็นว่าลบสองส่วนสามทั้งหมดกำลังห้าเท่ากับ r กำลังห้า เพราะฉะนั้นลบสองส่วนสามเท่ากับตัว r พอเราได้ r เป็นลบสองส่วนสามปุ๊บก็ย้อนกลับมาไอ้ตรงที่เป็นอนุกรมอนันต์เมื่อกี้ครับ เนื่องจาก r เป็นลบสองส่วนสามแล้วนะครับ เอามาใช้งานต่อครับปึ๊บแบบนี้ เราจะได้ว่า a หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ r ลบสองส่วนสามมีค่าเท่ากับ สองร้อย สี่สิบสาม แล้วก็ลบลบกลายเป็นบวก เอ หนึ่ง ส่วนด้วย ห้า ส่วน สาม เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม เอาตัวส่วนย้ายขึ้นไปคูณครับ เราจะได้ เอ หนึ่ง ออกมา มันคือ ห้า ส่วน สาม คูณด้วย สองร้อยสี่สิบสาม สองร้อยสี่สิบสาม ตัดกับ สาม ได้ แปดสิบเอ็ด ดังนั้น แปดสิบเอ็ด คูณ ห้า ได้ สี่ร้อยห้า เก็บไว้ก่อน เอ หนึ่ง หมายถึงพจน์แรกนะครับ พจน์แรกคือ สี่ร้อยห้า โดยที่มีอัตราส่วนร่วมก็คือลบสองส่วนสาม ดังนั้นพจน์มันจะเป็นบวกลบบวกลบบวกลบไปเรื่อยนะครับ ทีนี้เราต้องมาดูที่โจทย์ครับ โจทย์บอกว่าเขาต้องการคำถามนะครับ โจทย์ โจทย์ต้องการ summation ของ n ที่เป็นเลขหนึ่งจนถึง infinity ของ หนึ่ง ส่วนด้วย สองกำลัง n ลบสอง คูณด้วย an เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆแทนค่าเข้าไปทีละพจน์ แล้วก็ดูว่าเลขมีความสัมพันธ์อะไรยังไงบ้าง เริ่มจากแทน n ด้วยเลขหนึ่งเข้าไปครับ เราจะได้กลายเป็น หนึ่ง ส่วน สองกำลังลบหนึ่ง คูณด้วย เอ หนึ่ง ซึ่ง สองกำลังลบหนึ่งเนี่ย ถ้าเราตกขึ้นไปข้างบนก็จะกลายเป็น สอง ครับ แล้วก็คูณด้วย สี่ศูนย์ห้า ได้กลายเป็น แปดร้อยสิบ นี่คือพจน์แรกของโจทย์นี้ของของตัวคำถามนะครับ นี่คือตัวแรก ถ้าตัวที่สองเราก็จะได้ว่าแทน n ด้วยเลขสองครับ กลายเป็น หนึ่งส่วนสองกำลังศูนย์คูณด้วย เอ สอง นะครับ แต่เนื่องจากว่าไอ้หนึ่งส่วนสองกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งไปละ แต่ เอ สอง เนี่ยมันเกิดมาจาก เอ หนึ่ง คูณด้วย r ซึ่ง เอ หนึ่ง ของเราได้ สี่ศูนย์ห้า แล้วคูณด้วยลบสองส่วนสามแบบนี้ ดังนั้นไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งคูณเลขนะครับ เพราะว่าอันนี้จะได้กลายเป็นพจน์ที่หนึ่งของตัวคำถาม และไอ้ก้อนที่สองก็คือกลายเป็นพจน์ที่สองของตัวคำถาม ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากรู้อัตราส่วนร่วม เราก็มีหน้าที่แค่เอาตัว r เท่ากับ เอ สอง หารด้วย เอ หนึ่ง ก็พอครับ ไม่จำเป็นต้องทำมาหลาย ๆ ตัวนะครับ ทำมาแค่สองตัวพอแล้วก็เอามาหารกันได้เลย ก็ได้กลายเป็นอัตราส่วนร่วมมาแล้ว จะได้กลายเป็น สี่ร้อยห้า คูณด้วยลบสองส่วนสาม ส่วนด้วย แปดร้อยสิบ เอา สี่ร้อยห้า ตัดกับ แปดร้อยสิบ ได้ สอง เพราะฉะนั้นเราจะได้กลายเป็นว่าลบสองส่วนสามหารอีกสองได้ลบหนึ่งส่วนสาม แสดงว่าอัตราส่วนร่วมของตัวคำถามคือลบหนึ่งส่วนสามมันเอง ดังนั้นเนื่องจากเป็นอนุกรมอนันต์นะครับ จากโจทย์เป็นอนุกรมอนันต์ นั่นก็คือหมายความว่าเราสามารถใช้สูตรได้เลยครับ มันคือ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r เอ หนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ สี่ร้อยห้า แล้วนะครับ เอ หนึ่ง อันนี้ต้องเป็น แปดร้อยสิบ นะ มันคือของเฉพาะของตัวโจทย์อันนี้นะครับ แล้วก็อัตราส่วนร่วมก็คือลบหนึ่งส่วนสาม จะได้กลายเป็น แปดร้อยสิบ ส่วนด้วย สี่ส่วนสาม กับเศษเป็นส่วนคูณด้วย สามส่วนสี่ ดังนั้นเราก็ต้องมานั่งตัดเลขกันครับ อืม เอาสองตัดทิ้งก่อน เหลือ สี่ร้อยห้า สี่ร้อยห้า คูณกับสามได้ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า หารด้วยสอง กลายเป็น หกร้อยเจ็ดจุดห้า ครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ หกร้อยเจ็ดจุดห้า นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ เสร็จละ ดังนั้นต้องระวังดีๆว่าต้องดูว่าโจทย์เนี่ยพจน์แรกคืออะไรนะครับ ไม่ใช่ A เอาตัวของ เอ หนึ่ง ของตัวแรกสุดมาใช้ของของตัวข้างบนไม่ใช่นะครับ ต้องมานั่งดูก่อนว่าเวลาเราไปเจอคำถามแล้วเนี่ยต้องหาพจน์แรกออกมาให้ได้ว่าพจน์แรกเลขอะไร พจน์ที่สองเป็นเลขอะไร แล้วก็หาอัตราส่วนร่วมมา แล้วก็ใช้สูตรได้เลยครับ จากอนุกรมอนันต์ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r โอเค โจทย์ข้อนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันครับ